นี่อะพี่อะไรยังจะนั่งอีกอะเยมาขอโดนไอีกไม่สามารถเื่อตได้เลยช่องวันกับช่องเ็นะ bạn bật cái nó đăng chứ không có tiếng mình đăng นัเนี่ยนักการเมืองก็จถือว่าถ้าเอาอย่างนี้หนึ่งอย่างนี้สองขึ้นเราเราเราฟังข้อข้อข้อที่แน่จากเขาไงสมมตินะอันนี้สมมตินะสมมติว่าถ้าเขาตั้งแง่มาเรื่อง และเป็นที่กับรถนะตัวนี้นะตัวนี้ที่กับรถอันนี้เป็นเรืออนุบาลตรงนี้อันนี้เป็นชควิตอยกางบนึงก็ไปจองก,กับที่ที่ธนาคารแบบคนอะไร นีส well. right right uh, okay. right right hmm, ุรีสุรีเข้ามาถ่ายทอดปีสี่ครั้งจะรู้รูครั้แล้วเขาเปิดได้ไงที่เป็นโุมก็เจอว่าต้องมีอันนี้เป็นเปลูกเป็นลูกชัดเจนอยู่แล้วเขาซื้อปีหนาเขาได้ปีสี่ศูนย์อะเขาไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วถ้าเปานกฎหมายเนี้ยใช่เจ้าเจ้าเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมเขารู้อยู่แล้วก็เป็นน้องเขาเขามีสิทธิ์เน้องนะอ๋อตรงนี้เป็นจำนองจำนองได้ออ๋ตรงนี้บริเวณนี่ใช่เขาจำนองหลายแปลงเลยแหละ ไม่ตัวเวเนนี้ป่ะตรงนี้หนึ่งแปง้งสองแปง้งน่าจะเป็นเอ้ยไม่ใช่สองเนีย่ยลำบากเลยพี่แทนที่จะไปตรงนี้ได้ใช่ไหมไปไม่ได้แล้วอืมใช่ ครับพาเดือดร้อนกันหมดเลยตอนนี้อ,นอืมใช่ใช่อันนี้ผ่านไม่ได้นะครับเพราะว่า รถปิดถนนนะครับปิดซอยเรียบร้อย มาอาชิพในหมู่บ้าน<อ>ที่ได้รับความเดือดร้อนพุ<อ>่นนี้ตำรวจนัดมาตรงนี้กับเจ้าของที่เวลา11โมงครึง่งโ,โดยการนำของอัศวินดยการนำของคนตมองให้พันำตำรวจตีอัศวินนะครับนำกลุณผมจำไม่ได้นี้เราต้องมาก่อนพราะมา11โมงครึง่งเราต้องมาถึงตรงนี้11โมงเข้าใจอย่างครับ ขอจ่เสียงตามสายอีกทีนึง่งใช่ไหมครับพรุ่งนี้สิบเอเ็ดโมงเจอกันว,วันนี้ขอขอบคุณนะครับป่ากกันหมดเลยนะเห้เนาะโดนปิดทีเดียวสัญจรไม่ได้เลย สี่ครั้งนะครับพี่อ่าโอเคขอถนอนคืนขอถนอนคืนขอถนอนคืนเลยอโอเคโอเคไหมครับ <c oughs> นเมื่อวานนี้งัไม่ไม่เช้าได้ใครคนพูดว่าเริ่มถึงพูดว่าเมื่อวานเนี้มีคนรายงานว่าใช่ป่ะเกิดปัญหาที่ว่าเขามาปิดจริงๆแล้วต้องเป็นโรงเรียนรน้บ้านกับสนามเด็กเล่นถูกไหมพี่ครับแล้วก็เป็นที่กลับรถแต่เพราะว่าดันปิดอ่านเหมือนเขามีกรรมสิทธิ์ในการซื้อขายไปแล้เจ้าของไปแล้วครับแล้วเขาปิดทางเราพีีีี่่่่ไมมมเวลาดูแยสครัมบไม่เป็นไรเพราะว่าเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างนี้ จริงๆตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะที่จะต้องทําเป็นโรงเรียนอนุบาลกับสนามเด็กเล่นแล้วมันเป็นถนนที่เขาใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยคือเส้นนี้คือขึมาเมื่อกี้ต่อตรงน,นี้ก็เลยที่มันจะต้องขาดแบคงคห่ใไม่รู้แบบเทลโัพทบอกว่าให้มาที่ต้นมะขามเราไม่รู้มะขามไหนเปขอทายจากคนีิเเนี่ยแทนใหญ่เ่ยแต่อยู่ที่ประธานเนี่ยเนี่ยใหญ่เท่านี้เหมือักันรับไม่เอามาละตอนนี้ ตอนนี้เราได้ความเดือดร้อนยังไงบ้างนะครับได้ความเดือดร้อนคือลุงเป็นห่วงเป็นห่วงเรื่องจะเกิดอักขีภัยในหมู่บ้านและรถรถรถดับเรือจะเข้ามาไม่ได้กลัวจะเลี้ยวไม่ได้ตามซอยเล็กเพราะสายเมมมันไปไม่ได้จะแล้วไงสมาชิกจะได้รับความเดือดร้อนและรถรถที่มารับผู้ป่วยผู้ใดเนี่ยรถกู้ภัยเนี่ยมันจะลําบากไงว่าซอยมันเลี้ยวยากเพราะว่าเข้าไปแล้วเนี่ยซอยมันแคบ รถมันจะจอดฝังอยู่ตามหน้าบ้านตามโค้งอะครับ,รบแล้วก่อนน้นนี่ที่จะม,มาปิดตอนนี้เราเราตามคนที่มาปิดทางตรงนี้แล้วใช่ไหมลุงปิดแล้วก็ได้คุยกันแล้วครับ,บ,รบแต่เขาก็ไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ลุงขอความอนุเคราะห์ว่าอย่าวางวัสดุก่อสร้างบนถนนแต่เขาก็ไม่ยอมออคุยกับเคยก็ไม่ยอมตำรวจชุมชน พันตำรวจตีอัศวินมาคุยก็ไม่ยอมไม,ไม่ยอมเี่เขาอ้างว่ายังไงครับเขาบอกเป็นที่เขาอะครับที่เขาครับจะปิดไว้อย่างี้ครับจนกว่าจะมีการก่อสร้างครับอา่าแล้วก็ถ้าเขาจะเปิดตรงนี้ครับเขาจะให้สมาชิกในหมู่บ้านส่ตงตัวแทนมาทําสัญญาสัญญาเจ้าแต่เป็นระยะเวลาปีต่อปีนะกาเจ้าเดือนละหนึ่งพันบาท แล้วต้องขึ้นป้ายเดือนละนบาทต่อต่อเดือนต่อเดือนต่อคนต่อนรต่อต่อครั้งหูกอ๋เดือนหนึ่งหนึ่งนึงนึพันบาทในหมู่บ้านใน่ายแค่หนึ่ผ่านได้เลยไม่ได้ผ่านได้เลยนะเป็นบางครั้งบางคราวถ้าเกิดว่าวัสดุก่อสร้างไม่ได้อยู่บนบนถนนคเขาจะเปิดให้ใช้ชั่วครั้งช่วคราวครับแล้วทีนี้เรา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 ยังยังไม่รับ แล้วก็ข้อที่สี่เขาแจ้งว่าต้องขึ้นป้ายให้เขาด้วยโดยระบุชื่อเขาไงว่าเขาได้อ,อนุญาตให้สมาชิกในหมู่บ้านปากเกร็ดมิเลดเนี่ยผ่านทางที่ส่วนบุคคลได้ไงครับสี่ข้อแต่วันพรุ่งวันพรุ่งนี้เขาจะมาหาข้อยุติว่า สามาชิกในหมู่บ้านรับข้อเสนอสี่ข้อนี้ได้ไหมได้ไหมอ่าแลเวิเบื้องต้นเนี่ยเห็นกองด้วยการพูดคุยเราสมาชิกในหมู่บ้านนี่ไม่ยอใมใช่ไหมลุงอ่านในการพูดในการรับข้อเสนอลุงก็ไปแจ้งผ่านสามาชิกในหมู่บ้าน<ม>ประธานหมู่บ้านประธานชุมชนและสามาชิกได้รับทราบแล้วว่าของมีข้อเสนอสี่ข้อนี้มสามาชิกรับได้ไหมสามาชิกบอกเขารับไม่ได้ครับตอนนี้คือเขาอย่างเดียวคือ อยากให้กองวัสดุออกจากพื้นผิวจราจรพื้นผิวแค่นั้นก็คืออยากให้เอากองนี้ออกไปให้หมดเลยถูกต้องครับให้รถสัญจรไปมาได้ไม่เกิดอุบัติเหตครับครับครับตอนนี้เราเบื้องต้นอยากให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือไหมลุงอยากให้ลงติดต่อหน่วยงานใดก็ได้ที่จะมาช่วยเราอ่ะครับครับเราติดต่อไปทางเทศบาลเขาอ้างว่าที่กชนนะครับไม่สามารถเข้ามาดําเนินการอะไรได้ถูกไหมครับแต่เราก็เป็นรัชดรของ เทศบาลนครปฐมนะครับในเขตปกครองของเทศบาลนครปฐมใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับครับนี่เราได้ความเดือดร้อนอ้างว่าเป็นที่เอกชนแล้วเราจะพึ่งใครได้ครับเราอยากทราบแค่นี้ใช่ไหมครับเนื้อเมื่อขั้นตอนพวกนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งเนี่ยมันไม่สําเร็จถูกไหมครับหรือเราต้องรอคอยไปถึงขนาดไหนนี่คือความต้องการของสมาชิกในหมู่บ้านก็คืออยากให้มีคนกลางก็มาครับครับ คือตอนนี้ถ้าตกลงกับเจ้าของของที่ได้นะช่วยยกวัสดุอองนี้ก่อนเราก็ไม่ได้สมาชิกในหมู่บ้านก็ไม่ได้ไปต่อต้านไม่ได้ไปมีปัญหาอะไรไม่ได้ไปข่มขู่ไม่ได้ทําอะไรทั้งสิ้นนะครับที่ผ่านมาเขาก็ไม่เราก็ไม่ได้สมาชิกในหมู่บ้านหรือบุคคลใดก็ไม่ได้ข่มขู่แต่เขาคิดว่าที่เรามาดูนี่เหมือนเป็นการข่มขู่เขาเลยเอาเจ้าหน้าที่ของรัฐมาอ่าเขาไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่าจะปิดทางนี้ไม่บอกครับ ถูกต้องครับสาเหตุก่อนจะเอาพัสดุกข้านะครับเราเราอปภโทรมาทางลุงเฟสนะผมเป็ผู้ต่อลุงเฟก็ไม่ให้เข้าเขาก็ไปเขามีตอนหลังมีเจ้าหน้าที่จากทางจังหวัดนนท์ถือใบแจ้งความมาด้วยว่าไม่ยอมให้เข้าข่มขู่เขานะครับเราก็ต้องยินยอมแต่นี้ตอนที่พี่เฟยพูดบอกว่าถ้าเข้ามาแล้วให้วางในเนื้อที่ไม่วางบนถนน ใช่ไหมยอมแต่มาเข้าจริงๆคือสภาพแบบนี้อย่างที่น้องเห็นถูกไหมครับ <ฮะ S 1> อย่างที่ผู้สื่อข่าวเห็นเป็นสภาพแบบนี้เลย <ฮะ S 1> เราก็ทําอะไรไม่ได้เพราะเขามีบริกาดมามีเจ้าหน้าที่อยู่ <ฮะ S 1> เจ้าหน้าที่เขาก็บอกเขามาเนี่ยเพื่อมาให้เกิดแรงปะทะดูลแลงปะทะกันเกิดความรุนแรงแล้วเรามีคนหนึ่งก็โทรไปที่สออประเคนเข <ฮะ S 1> าส่งเจ้าหน้าที่มายศพันตำรวจตีอัศวินนะครับพัน พันตำรวจเป็นตำรวจชุมชนจิตวิทยาดีมากพูดพ oh for oh so, ูดเดี๋ยวสี่โมงตรงนี้สองในบ้านอีสี่รวมแล้วเป็นหกชั่วโมงเขาก็มาบอกเองสภาพเขาน่าจะจิตไม่ค่อยปกติแล้วเราจะทำยังไงครับเพราะปิดอย่างนี้เราเดือดร้อนทันทีเมื่อวานวุ่นวายกันมากไอรถที่เคยมาอย่างนี้ไอที่ออกอย่างนี้ก็ต้องโบกกันไปโบกกันมาอยู่นี่ครึ่งวันกว่าเห็ไหมครับเราไม่ต้องการอะไร ที่เปิดห้าไอ้ที่ตรงนี้เขาจะทําอะไรเรื่องของเขาก็คือขอเว้นตรงตรงถนนไว้ใช่ไหมครับใช่ครับตนี้จะทําอะไรก็ทําไปอยากทําอะไรทาถ้าเขาได้รับอาวยุ่งจากหน่วยงานของรัฐสามารถเอ่ยมีแบบได้ปลูกสร้างเชิญครับเราไม่ได้ก่อไม่ได้ต่อต้านไม่ได้อะไรตั้งสิ้นแต่ก็ต้องทําตามขั้นตอนนะครับอย่าให้มีฝุ่นเสียงห้ามไม่ได้เพราะผมก็เป็นผู้รับเหมาฝุ่นห้ามได้แต่เสียงห้ามไม่ได้เด็กไหมครับแล้วถ้าในกรณีที่ เขาทําถูกต้องตามกฎหมายแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยต้องปิดทางนี้แบบปิดตายเลยคะคบจะทำยังไงเรายังยังเรายังไม่มีลูปทางยังไม่มีเขาคิดกันตอนนี้เราเจรจากันก่อนไงเราเจรจากันก่อนไงก็อยากให้หน่วยงานที่มาช่วยเหลือพวกสมาชิกในหมู่บ้านหรือพวกเราที่รับความเดือดร้อนน่ะคือลงไม่ลงไม่รู้กฎหมายไม่รู้อะไรทั้งสิ้นน่ะหลกอยากให้มีหน่วยงานน่ะเข้ามาช่วยเหลือตรงนี้น่ะหลกที่จะมาช่วยเหลือหลกอ ี่มีความชัดเจนเข้ามาช่วยเหลือเราเดือดร้อนกันจริงๆนี่แหละครับเราไม่ได้ไปขัดขวางไม่ใช่เข้ามาแล้วเราจะทําลงทํร้ายเขาเราไม่ทำ้ายเรามายืนดูให่นไหมฮะมายืนดูมาขอร้องขอความอนุเคราะห์ขอความกรุณาว่าอย่าวางบนถนนทั้งหมดทั้งหมดได้ไหมให้วางข้างใดข้างหนึ่งได้ไหมเขาก็ไม่ยอมไงใครคุยเขาก็ไม่ยอมทั้งตำรวจชุมชนพันโทพันตีอัจวินคุยก็ไม่ยอม สมาชิกในหมู่บ้านลุงยกมือไหว้แล้วก็ไม่ยอมไม่ยอม,มยอะไรทั้งสิ้นท,ทั้งทั้งที่รู้จักกับลุงมาทั้ง3าตั้งแต่2องพันห้้อยสามสิบสาคนเจ้าของที่นี่แหละครับใครคุยก็ไม่ยอมจะเล่นกฎหมายอย่างเดียวอเ,อเอาเอ,าอาะไรนะนักเลงมาคุม,มโดย<ห>ที่ว่านักเลงคนนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนบอลที่กาดมาคุมเขาอะ ความเป็นมาของที่ดินความจุดประสงค์ของสมาชิกในหมู่บ้านจะเป็นยังไงก็ไม่ไม่ได้สนใจไม่ได้ฟังทั้งสิ้นไม่ฟังใครทั้งสิ้นครับพันตัพันตำรวจสีอัศวินคุยตั้งแต่9ก้าโมงเช้าเช้ายันสี่โมงแกก็มีข้อเสนอสี่ข้อที่กล่าวมาข้างต้นนั่แหละครับแต่สมาชิกในหมู่บ้านเขาไม่ยอมรับลงก็ต้องมาถ่ายทอดให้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 ติดต่อประสานงานกับเจ้าของที่ เมื่อวานครับก้าวหมกใช่ที่ <นะ S 2> ครั้งรแรกครั้งแรกเขาเขาเอาวัดสดุกองขวามือที่อยู่ทางหันหน้าไปทางโน้นเอากองหวามือมาปิดขวางถนนเลยแต่ลุงมาขอร้องเขาว่าอย่าเพิ่งปิดแกก็ไม่ยอมและอยู่ๆเนี่ยแกเรียกเสทหารมาแกอ้างตัวว่าเสทหารมาเป็นคนซื้อที่พอเสมาลุงก็อธิบาย เรื่องความเป็นมาของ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 ที่ดินนะ่ะนะอ่าแล้วเสกแกดูฉนวนแล้วแกก็บอกเอองั้นต้องวางฝั่งเดียววางฝั่งเดียวมากองหนึ่งแล้วครับประมาณรักหกสิบต้นนะ่ะและรถก็สามารถไปไปสัญ,ญ <ไป S 1> จรได <ป S 1> ้อยู่ญญแต่เมื่อวานวัน,นที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบเขามาวางเต็มถนนเลยครับเต็มพื้นที่เลยใครเจรจาใครก็ไม่ฟังแล้วครับเดือดร้อนจร,ริงจริงครับ เดือดร้อนมากเห็นรถเลี้ยวไปนี่ก็คือเขาเขาไม่สามารถไปทางนี้ได้ไม่ไปไม่ได้ครับอ่าบางคันเขาไม่รู้บางคันที่ออกมาจากซอย5ทั้งหมดเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามีการปิดถนนแล้วเนี่ยเขาก็ต้องถอยรถกลับไปอีกครับอ่าส่วนทางนี้วิ่งไปก็ต้องอ้อมไกลเลยอ้อมไกลเลยครับนั่นอย่างคันนู้นมาเห็นไหมล่ะเขามาแล้วเขาเขาไปไหนไม่ได้ก็ถอยกลับแล้วครับอ่า แต่เมื่อวานพูดนวายเพราะต้องสองครับหนึ่งถึงสองครับอ่าด้วยไอ้มาดันกันอยู่ตรงเนี้ยพวกน้องๆอย่าถามอะไรถามได้เลยครับอ่าตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามแล้วถนนเส้นนี้เนี่ยมันมีตั้งแต่ตอนที่คุณลุงมาอยู่ในหมู่บ้านอ่ก่อนจะมาซื้อก่อนจะมาซื้อหมู่บ้านในในบ้านในหมู่บ้านเนี้ยลุงมาสำรวจทำเลของหมู่บ้านแล้วลุงเห็นถนนอันนี้แล้วแต่ตอนนั้นยังเป็นถนนลูกรังไง ที่เหมือนก็เ,เจ้าเหมือนกับเจ้าของหมู่บ้านที่กําลังสร้างอยู่เปิดทางให้รถขนวัสดุเข้ามาครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยใครเป็นคนมาทําถนนตรงนี้ให้มันเป็นปูนซีเมนอย่างนี้คะมันไม่ใช่ปูนไม่ใช่ปูนซีเมนนะลูกมันเป็นแอดวานที่ต่อจากถนนปูนของของหมู่บ้านในที่ดินแปลงนี้เนี่ยเจ้าของหมู่บ้านเนี่ยเอาแอดวานมาเทเพราะตอนนั้นมันมันเป็นฝุน่นมันเป็นลูรังรรอ่ตั้งแต่ปี2527 เท่าที่ลุงเห็นนะอ่าก็คือเป็นถนนลูกลังมาก่อนแล้วพอคุณลุงเนี่ยมาย้ายมาอยู่ตอนปี33ครับเจ้าของหมู่บ้านเนี่ยก็เอาแอดวานมาลงถูกต้องครับเลยจากถนนคอนสีตเอ่อถนนลูกลังเนี่ยมาเป็นถนนปัจจุบันตรงนี้ใช่ครับซึ่งชาวบ้านนี่ก็คือใช้ทา,นในทางนี้<ห>นทั้งหมดพวกพวกที่อยู่ซอย5ข้างในตั้งแต่ซอย8ถ้าไปซอย5ทับหนึ่งถึงสิบหกเนี่ยเขาจะใช้เส้น เส้นทางทางนี้เข้าออกเป็นส่วนใหญ่เพราะเป็นทางหลักสายเมนคือเป็นทางถนนเมนหลักใช่ไหมครับใช่ครับอ่าข้างในนี่มีแค่ซอยห้าซอยเดียวใช่ไหมคะซอยห้าแต่ทับถึงหนึ่งถึงสิบหกนะครับมีผู้อาศัยเยอะไม่รู้มีผู้อาศัยอยู่ประมาณถ้าลุงจำไม่ผิดก็ประมาณเจ็ดร้อยครัวเรือนนะครับเจ็ดร้อยหลังอ่ะเจ็ดร้อยห้องรวมทั้งหมู่บ้านมีประมาณกี่หลังรวมทั้งหมู่บ้านมีทั้งหมดพันกว่าพันร้อยสิบสองมั้งครับ อ่าช้าวที่ชาวที่ลุงสำรวจตอนที่ลุงอยู่ในหมู่บ้านครั้งแรกนะหลังจากนี้ก็มีการสร้างเพิ่มอาจจะเพิ่มไปสักห้าหลังสิบหลังอันนี้ค,คุณลุงอยู่ด้านในไหมคะหรือว่าอยู่ข้างนอกคุณลุงอยู่ด้านในครับอยู่คุณลุงอยู่ติดกับติดกับแปลงที่เขาวางวัดสดุหลังที่สออ๋อแล้วปกติเนี่ยต้องเข้าเส้นทางนี้ตอนนี้เนี่ยได้รับความเดือดร้อนยังไงบ้างลุงต้องเดือดร้อนลุงลุงต้องอ้อม ลุงต้องอ้อมไปสองทางคือไปสองทับหนึ่งแล้วก็วกมหาบ้านที่อาศัยอยู่ที่อาศัยอยู่ที่ซอยห้าทับเจ็ดต้องอ้อมไปไกลไคะประมาณหนึ่ง <1 S 1> กิโลถ้าลุงอ้อมไปทางสองสอง,สองทับหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลครับจากจากที่เคยเดินผ่านตรงนี้ได้ก็คือไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วลูกแล้วก็คนที่อยู่ในซอยห้าทั้งหมดมันมันจะเขาจะลําบากมาก ครับแล้ว, <Okay. S 2> ลวตอนนี้เนี่ยอยฟ้ yeah. องคดีมันก็คือหมวด,มดเขาก็สิบ<ๆ>สิบ<ส><ๆ>ปีเขาก็ถ่ายถอนจากปกเก็วิเลตมาถึงนางสาวสุวรรณี <Okay. S 3> ซึ่งในเนี้ยที่ดินแปลงนี้ที่ดินส่วนที่ พื้นที่อ่ะตั้งเป็นโรงเรียนอนุบาลอันนี้มันเขียนชัดเจนนะคะตามาตมใบอนุญาตจัดสรรที่ดินเลขที่46ทับ2,529ออกให้นาประจำหนึ่งแปลงหนึ่งแปลงที่เขาทำไม่มีตรงนี้ไงอันนี้จะเป็นเทคนิคเลยพี่ใช่อันนั้นที่ปัญหาปัญหาเนี่ยทำอะไรกันนีแปลงเจ้าปัญหาวิธีการของเขาเนี่ยมันทำให้ลูกบ้านเนี่ยไม่รู้เราก็ไม่รู้นะคะเราไม่รู้ เอาเลยอันนี้ <b> เหมือนก,อกันอ่ะขายอันไหนได้ขายไหนได้พี่เพิ่งอ่านในไลน์เนาะพี่ชายพี่เขามีไลน์ร่วมอ่ะพี่ไม่มีหรอกเขาก็บอกว่าเขามีเงื่อนไขยอยู่สิเขาเอามาทีหลังไม่ได้ยิน<ช>ว่าเขามีเงื่อนไขเพิ่งเข้าอ่าเพิ่งเข้าเมื่อกี้อ่ะเรารูเ้เรื่องเราควรๆๆจะเข้าไปฟังหน่อยเราบอกอุ้ยพี่มีเวลาแล้วก็บอก วันนึงมาก่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือมันมันเราก็เราก็มีความรู้สึกว่าเราอะอยู่ด้วยความสงบมันมาตลอดเราก็ยินดีเนาะ,ะถึงเราเราเรายินดีที่แบบใครจะมาอยู่มาจะอะไรไแต่ครั้เนี้ยมาทําให้ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนสำคัญที่สุดคือเรื่องความปลอดภัยเนี่ยหน้าหน้าร้องถ้าสมมุติในกรณีเกิดไฟไหม้อ่ะทุกวันนี้รถมันจะออแอร์อารมันออกทุกอยไม่ได้ไปอย่างที่ผมบอกครับมีสองครั้งผมเป็นคนไล่รถเองซอยห้าทั้งหมดงางไหนครับผู้ว่าราชการจังหวัดตัดเอกสารชิ้นเยอะเหลือเกินเลยออยากเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เลยดีขอบคุณที่มาอ่าเลยเลยเลยอยากถ่ายอะไรคือเราไม่ไม่ไม่ปิดบัง แบบนี้้องพูดแบบนี้เนาะแบบนี้ถนงแต่แรกมันมีนี่ไงแต่คนซื้อมาจะซื้อฟีนไหนหลังจากนั้นมะคุณต้องมาเบิร์นบองจะคมที่ก็โทษโคที่ดินด้วยนะโมวิ่ดินต้องมาชี้เขาว่าที่ดินที่นั่นคือตอนนี้ประเด็นที่ก่อนหน้านี้ะพี่เขาเขาก็บอกว่าเนื่องจากของเราเนี่ยไม่ได้ โอนไอ้พวกทางสารนะให้เป็นสารประโยชน์เพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องยึดในเรื่องตรงเนี้ยแล้วก็เอาไอ้ตัวจัดสารตัวเนี้ยไปคุยกับกรมที่ดินกรมที่ดินเขาก็จะมาดูว่าต้องจัดสารเนี้ยเขาจะบังคับอย่างไรนะคะแล้วเราเดือดร้อนอย่างไรนี่ประเด็นคือหนึ่งพื่อนนเนี่ยตั้งแต่คนไปอยู่แรกๆเขาก็ใช้สัญจรมาตลอดใช่ไม่มีไม่มีใครไม่รู้ไม่ไม่มีใครบอกว่าไม่เป็นทางปิดใช่แต่ไม่มีใครรู้เนื่องจาก เข้าใจว่าเจ้าของบ้านเดิมอ่ะก็ขายเสร็จแล้วเขามีปัญหาเขามีปัญหาเราก็รู้แค่ว่าไอ้บรัวร์มันมีกี่หลังคาเรือนเราอยู่บ้านหลังไหนแต่ประเด็นก็อยู่ที่ว่าคลอกรกๆไหนมันมีประเด็นเรื่องรงเรียนอนุบาลจะไอยไหนกันโรงเรียนอนุบาลคือเนี่ยโรงเรียนอนุบาลเราก็เราก็เราก็ร้องเรียนว่าแล้วทําไมไม่สร้างโรงเรียนอนุบาลเขาก็เอาที่แปลงเนี้ย ไปจำนองก็เป็นลักษณะเดีวยวกันก็คือเปลี่ยนชื่อคุณคณมีสุอะไรเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ยชื่อวันนี้ก็เปลี่ยนชื่อมาแล้วก็ไม่ได้สร้างเป็นรเรียนอนุบาลประเด็นก็คือไม่ได้สร้างนะคะกลายเป็นว่า,าสระว่ายน้ำนี่คงจะเป็นสนามเด็กเล่นอันนี้โครงการคือ16เนี่ยไอ้ที่86เนี่ยตอนนี้สภาพมันือขายไปหมดแล้วเนาะไม่มี ไม่ไม่มีไม่มีสภาพแบบนี<แ>้่แล้วคือจริง,รงๆอ่ะมันขัดแย้งกับเอกสารที่ขอนยญาตั้งแต่แรกแต่เนื่องจากเราอ่ะมาอยู่เนี่ยมันมันช่วงนั้นอ่ะคือคือตอนนี้ค่ะพี่คือตรงตรงอันนี้ที่หนูถามชาวบ้านบางบาง้างองคดีมันก็คือหมดเ<ม>ขาก็าเสดเสด<ะ>เสดบปีเขาก็ถ่ายถอนจากประก,ก็นวิเลตมาถึงนางสาวสุวรรณีซึ่งในเนี้ยที่ดินแปลงนี้ที่ดินส่วนที่ พื้นที่ตั้งเป็นโรงเรียนอนุบาลอันนี้มันเขียนชัดเจนนะคะตามใ<ว>บอนุญาตจาัดสรรที่ดินเลขที่46ทับ2,529ออกให้นะ้าตอนนี้เราเดือดร้อนเพราะว่าเดิมพตินัยไนก็คือใช้มาตั้งแต่ตั้งแต่ปี29รู้สึก429มาอยู่แรกๆกันเลยเพราะน,นั้นทุกคนอ่ะใช้มาโดยที่ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นอะไรด้วยซ้ำไป <c oughs> แต่พอเราเช็ค้ผังแล้วเราก็เราก็ทวงติดถามที่บร บริษัทนี้อยู่ไหมไม่มีตัวตนละตามตัวไม่ได้ละเราก็เลยรวมตัวกันเป็นตั้งกรรมการมาดูแลกันเองมาดูแลกันเองก็โดยที่รู้ว่าที่แปลงนี้เป็นสนามเด็กเล่นของเรานะแต่ที่นี่โรงเรียนอนุบาลไม่เป็นโรงเรียนอนุบาลแล้วนะตรงเนี้ยเดิมเนี่ยอยู่แถหลังมันก็เป็นขายของเราก็ไม่รู้แต่เราเข้าใจว่าเป็นเป็นพื้นที่สีเขียวแล้วกันเนาะแต่เนี้ย เอกสารตัวเนี้เราเราเคยทุ่งติ่งตั้งแต่แรกแล้วพี่ก็ไม่ได้เป็นกรรมการต่อพี่ก็เลยเป็นไม่ด้ตาแต่พอมันมีประเด็นว่าโอเคมันที่ว่างเขาใช้ประโยชน์ที่ไม่ได้ว่าอะไรสุดท้ายปี40ที่เขาโอนโอนสิทธิ์คนอะไรกันเราก็ถือว่ามันเป็นทริคมันเรื่องเทคนิคเราเข้าใจแต่ถามว่ามันแร์กับลูกบ้านเกือบพันหลังคาเรือนมันมันไม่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 แร์เพราะว่าเขาต้องการสน้มเด็กเล่นเขาต้องการตอนนี้มีแค่นี้ นะคะมีแค่เนี้ยไอ้นีก็ไม่มีไอ้นีก็ไม่มีเพราะฉะนั้นอน่ะเราขอแค่ทางแค่เนี้ยแล้วมาบอกมาปิดทางเราเนี่ยมันไม่มันมันไม่มันไม่ยุติธรรมเราไม่ได้เรียกร้องอะไรนะเราขอทางเออเราขอทางเราขอทางเราขอทางแล้วแล้วทำไมเราขอทางคุณดูสิตรงเนี้ยบ้านเยอะแยะไปหมดเกิดอักคีภัยเกิดอะไรขึ้นมันเข้าออกยังไงเรื่องความปลอดภัยเด็กเล็กเด็กเล็กอยู่จากยานอันนี้กับพันหลังคาเรือนนะคะ พลังคาเรือพา่คุณก็รู้ว่าพลังคารเรือเนี่ยเข้าออกอย่างไรหมู่บ้านมีออกทางเดียวเนี่ยแล้วทุกคนมาแอบออกนี่ก็ไม่ได้จะไปวนตรงไหนพี่เท่ากับสรุปเนี่ยแปลงที่น้องเขาชี้อยู่ตรงเนี้ยมันมันเป็นที่จริงต้องเป็นโรงเรียนใช่ไหมทุกข้อโรงเรียนอนุบาลใช่ไหมสนามเด็กเล่นแล้วเป็นที่กลับรถตามพรบจัดสรรเพราะฉะนั้นการเราที่เราจัดสรรมาเนี่ยมันมันออกโดยที่ กรมที่ดินเพราะฉะนั้นเจ้าของโครงการก็ต้องทําแต่เจ้าของโครงการหนีไปไงครับแล้วเขาของไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็ยังไปขายต่อคนอื่นอีกมันมันมันไม่ถูกเอาลูกบ้านอาจจะไม่รู้นะคะไม่รู้พี่เป็นข่าวใช่ค่ะพี่ก็เลยขอขอความกาอนุเคราะห์นิดนึงว่าลูกบ้านจริงๆอ่ะเราอยู่กันด้วยความ ไม่ไม่สำคัรนะไมไม่เลยนะคะปันไม่มีปัญหาเอาไปเนมาไอเรื่องไอเรื่องไอเรื่องสารพัดข้บสาระการเนี่ยเราไปช่วยกันไม่มีเรื่องนิติอยู่บ้านดูแลกันเองไฟขาดเดี๋ยวคนนู้นไปทำคนนี้ไปทําเราดูแลกันตั้งแต่ปีสองข้าวจนถึงปีเนี้ยปี6 7เจน่ะคุณคิดดูแล้วกันเราอยู่อย่างสงบณวันหนึ่งเราขอมาวางไว้อะแล้วชาวบ้านก็บอกเงี้ย ที่ถามเนี่ยในนีุ้ดน้าก็จะมีเด็กเล็กเด็กเยอะอ่ะค่ะไอ้ไอ้ทางสารนะเนี่ยคุณไม่ทําให้เราก็ไม่ว่าคุณไปขายไปแล้วเราก็คิดว่าโอเคเรายอมรับแต่แปลงนี้เราขอหน่อยนะขอผ่านแต่ตรงทางเดินแต่ทางมทางเข้าออกไม่ทางเดินค่ะทางสัญจรการสัญจรไอ้ที่หเมตรเนี่ยคุณต้องต้องจริงจริงมันแดเมตรนะคุณต้องคุณก็เก็บมาให้เรา ต้องเก็บไว้ให้เราราต้องแป่งล้ค่ะหกใช่นี่นิหารามนี้เลยแปดเมตรเนี่ยคือในตาดีมันในในไอ้นี่เขาจะระบุไว้เลยคุณก็ดูเอาคือทำไมเขาคือคือณวันนี้เนี่ยวันทีคืนดีมาวานี่ยคือทุกคนตกใจไม่มีเหตุผลแล้วมาบอกว่าเอาถนนไม่ให้ดูว่าฉันเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ของฉันฉันจะวางขอโทษนะครับแบบที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ เราไม่ได้ฟ้องคุณด้วยซ้ำว่าคุณทำอะไรไม่เราเราเราอยู่กันอย่างสงบเอ้าไม่เป็นไรในเมื่อในเจ้าของโครงการทาแบบเนี้ยไอเราเจ็บปวดไม่เจ็บปวดนะไม่ใช่ไม่เจ็บปวด